ก่อนที่จะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA V นะครับ ซึ่งตอนนี้มาเล่นรถBMW M4 F อะไร 82 นะครับผมนะก็ในวันนี้เป็นรถแบบสไตล์เยอรมันครับผมนี่รถเยอรมันนะดู ตัวนี้ป้ายทะเบียนก็นี่แคลิฟอร์เนียครับผมนี่รถก็สวยมากเลยครับผมนี่ M4 นะล้อก็นี่ สวยสวยครับผมรถหรูๆจริงๆนะนี่ สวยจริงครับผมนี่ ภายหน้าก็รถสวยมากเลยครับผมนี่สวยมาก โอเคมาลองขับรถดูดิ ว่าจะเป็นขนาดไหนมา ไปกันเลย โอ้โหแฮนลิ่ง โว้โอ้โห รถเกือบชนเกือบชน เอ้ยชน <laughs> ชนอีกแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวไปเพ้นสีเนาะเพ้นสีนี่ไงนี่ไงนี่ไงเพ้นสีโอเคไปเลย โอ้โอ้ เออระวังด้วยระวังด้วยโห โอ้โห โอเคโคตรเท่ครับผม ปุ๊บโอ้โห ไปทางแคบได้ด้วย โอ้โห ว้าว โอ้ไม่ชนซะด้วย auto repair ครับผม
Here for the magic touch?
มาแต่งดูดิว่ามันมีอะไรบ้าง
I'll put it like this.
armor
It ain't gonna rust, okay?
ตัดไป เบรก bumper มีโอ้เยียบเลยอะ เอาเป็นเอานี่เลยแล้วกันเนาะหรือเอาแบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่าโอเคท้ายรถ rear bumper นี่เลย
If that car was a woman, I'd kiss her.
เครื่องยนต์ ล็อกอันนี้น่าจะเป็นอะไรผมไม่รู้นะ อ๋อท่อไอเสีย ท่อไอเสียว่าจะเอาแบบไหนดี โอ้ ฝากระโปรงหน้าโอ้มีอะไรบ้างเอานี่เลยแล้วกัน
Looking sharp.
แต่ไม่ต้องข้ามไป นีออนไฟนีออนไม่ต้องนะครับข้ามไปป้ายทะเบียน เอาข้างบนเลย สีสเปรย์ ไม่เอา เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับโอเคเอา สเกิร์ต นี่
That's a beauty right there.
สปอยเลอร์ รถสปอยเลอร์ครับผมแผ่นบังโคลนรถ นะครับเอาเป็นอะไรดี โอ้เยอะจริงนะครับโคตรเยอะเลย โอ้ดูดิมีอะไรบ้าง โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาอันนี้เลยแล้วกันเนาะนี่ เลย
Now that's a custom job.
สปริงครับเอาเป็น โอเค นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรวะผมไม่รู้นะ กดไปก่อนเลยแล้วกัน Transmission Gear เอาเลสเลยแล้วกัน หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย เทอร์โบ
Can't go wrong with a little extra under the hood.
ล้อไม่ต้องข้ามไป รถแห่งเยอรมันครับผมนี่รถสายเยอรมันนะ โว้ โอ้โห drift ครับผม drift โชว์ครับผมโอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าว โห เฮ้ยรถตัวตี เฮ้ยหลีกทางหน่อยพี่ รถเยอรมันต้องเข้าใจนะครับผมนี่รถ BM ครับผม นี่นะโอ้ภายในก็ค่อนข้างสวยครับผมหลีกหน่อยพี่หลีกทางหน่อย นี่กด slow motion ครับผมโอ้โห ว้าวเลี้ยวซ้ายในโคตรสวยครับผม โอ้โห อุ้ยโอ้โห รถโคตรหรูครับผมท่านผู้ชมนี่รถหรูมากเลย รถ BMW M4 F82 นะครับผม โอ้โห เย้ยเย้ยเย้ย เฮ้ยชนเอาเข้าไป โอ้โห โอ้โหเสียง โอเคไปโรงพยาบาลแป๊บ เฮ้ยเอาด่าอะไรกันวะอะไรปิดอะไรวะเออโทษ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 ไม่ใช่ตอนนี้ไปลูก เฮ้ยโอ้โห โอ้ handling ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย handling อะ ไหนครับผมโอ้โหไปทางแคบได้ด้วยโอ้โห ไปต่อแล้วครับผมโอ้โห โอ้โหดูอะดูอะโอ้โห หลีกทางหน่อยพี่หลีกทางหน่อยพี่อุ้ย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 ชนชนชนเอาเรื่อง <laughs> ชนเอาเรื่องเลย โอ้โหโอ้โห หลบได้หลบได้หลบได้ โอ้รถโคตรเยอะเลย รถเยอะมาก โอ้รถเยอะรถเยอะ เย้ยหลีกทางเลยพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนชนชน เบรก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 โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวใส่เลยกันโอ้ยโอ้โห ไปโคตรช้าเลย <laughs> บิดเร็วเกินเหยียบคันเร่งเร็วเกินโอ้ยท้ายรถ มันชนเห็นชนอยู่เห็นรอยกันชนนั่นแหละ รถไฟรถไฟ โอ้โหเดี๋ยวรถเยอะจังเลยเนี่ยรถเยอะเอ้ยชน
Car, asshole.
ชนก็ไป <laughs> ชนก็ไปโอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ดูบ้างเลยอะ เอา จู่ๆก็เอาเรื่องว่ะ <laughs> อ่ะไปต่อครับผม เดี๋ยวเราจะไป ตรงโน้นเนาะอ่ะไปเลี้ยวขวาเลยแล้วกันเนาะ เลี้ยวขวาเลย เบรกเบรกเบรก นี่ ขับดีๆนะครับผมโอ้โห เราพาไปตรงนี้ดีกว่านะครับ เฮ้ย โอเคขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห โอ้นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห ว้าวโอ้โห ขึ้นเขาครับผมขึ้นเขาขึ้นเขา โอ้ย เย้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกเลย โอ้ เอ้ยชนชนชน ชนเข้าไป <laughs> โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห กอดแน่นๆนะกอดแน่นๆกอดแน่นๆโอ้ยทางนี้ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ไปข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห
Damn, you got off lucky, homie.
เยสไปได้สวย โอ้เอา <laughs> เกือบชนครับผมเกือบชน โอ้ ไปได้สวยมากเลยฮะรอยไม่มีชนเลยฮะโอ้โห โอ้โห โอเค โอเคจอดนะครับผมจอดเอ้ยแมว อีกทางหน่อยพี่เอ้ยไม่ใช่อีกทางหน่อยแมว แค่บีบแตรครับผมโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เต็มคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ